ส่งดาวกลับฟ้าปิดตำนานพระเอกตลอดกาลในปี 2567 ที่ผ่านมา วงการบันเทิงไทยต้องสูญเสียพระเอกชื่อดังไปถึง2คน ทั้งเมฆวินัยไกรบุตร และอ๋อมอรรคพันธ์
ผมวินัยไกรบุตรพระเอกร้อยล้านครับ
เมื่อคืนวันที่ 20 มีนาคม 2567 วงการบันเทิงสูญเสียพระเอกร้อยล้าน เมฆวินัยไกรบุตร ในวัย 54 ปี หลังชีวิตต้องพลิกผันป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพอง เมฆวินัยมีชื่อเสียงจากการรับบทมากในภาพยนตร์นางนาคเมื่อปีพ.ศ. 2542 จนได้รับฉายาว่าพระเอกร้อยล้าน ย้อนกลับไปเมื่อปี 2562 เมฆวินัยเริ่มมีอาการป่วย เกิดแผลพุพองตามร่างกาย และเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาซึ่งแพทย์ได้วินิจฉัยว่าเป็นอาการป่วยโรคตุ่มน้ำพอง ซึ่งเป็นโรคหายากพบเพียง1 ใน 400,000 คนต่อมาในช่วงปลายปี 2564 เมฆวินัยออกมาอัปเดตอาการว่าดีขึ้นมาก และคาดว่าตัวเองจะได้กลับมาแสดงละครอีกครั้ง และในช่วงปี 2566 นอกจากเมฆวินัยจะพยายามต่อสู้รักษาตัวโดยวิธีทางการแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว เจ้าตัวยังพยายามใช้วิธีทางด้านความเชื่อ กับพิธีการเปิดบุพกรรม จากนิมิตของอาจารย์ไพศาลแสนชัย เพื่อขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรกระทั่งกลางดึกของวันที่ 20 มีนาคม 2567 หลังจากต้องต่อสู้ทรมานกับโรคตุ่มน้ำพองมานานนับ 5 ปี พระเอกร้อยล้านเมฆวินัยไกรบุตร ได้เสียชีวิตลงจากภาวะความดันตกและติดเชื้อในกระแสเลือด ที่โรงพยาบาลสายไหมด้วยวัย 54 ปี และอีกหนึ่งพระเอกมากความสามารถอย่างอ๋อมอรรคพันธ์ที่จากไปอย่างกระทันหันด้วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจอ๋อมอรรคพันธ์เริ่มต้นชีวิตในวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณามิวสิกวิดีโอและเริ่มเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงจากละครเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ในปี 2553 จนได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่น และมีผลงานออกมาให้แฟนละครได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง กระทั่งเมื่อช่วงเดือนตุลาคม 2565 เพื่อนในวงการอย่างโมอามีนาได้ออกมาเผยว่าอ๋อมได้เข้ารักษาอาการป่วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ โดยได้เข้ารับการรักษาด้วยคีโมแล้ว 5 ครั้ง และหลังจากที่อ๋อมป่วยก็แทบจะไม่ปรากฏตัวผ่านหน้าจอให้เห็นสักเท่าไหร่ จนในช่วงเดือนสิงหาคม 2566 ได้เห็นภาพอ๋อมเดินทางไปทำบุญแจกอาหารที่โรงเรียนบ้านเกาะเต่า และในช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 ยังมีภาพอ๋อมในงานออกบูธเกี่ยวกับโรงเรียนสอนดำน้ำให้แฟนๆได้อุ่นใจ แต่แล้วเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2567 โรคร้ายก็ได้คลาชีวิตของพระเอกหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยวัยเพียง 39 ปี